Unforgiving, I know our love will linger on for eternity.
ลงไปเองแล้วบ้างยกมือเจอหนึ่งเดี๋ยวใครไม่ยกให้เพื่อนแล้วครูไปเจอเองนะคะโดนเป็นสองเท่า เมื่อกี้ถามเปล่าว่าทันไหมถามไหมถามตอบไหมเพื่อนตอบไหม คนไหนพิมพ์ตัวเลขลงไปเอง แล้วใครพิมพ์อ่ะ แล้วทำไมเธอแย่งที่นั่งกันอ่ะ อ๋อมาตรวจมาตรวจปุ๊บลุกปั๊บเลยเกือบแล้วไหมล่ะ มาหนึ่งเปียะ นี่แน่ตีให้ได้ยินด้วยหนึ่งเปียะ ไหน นั่นตั้งแต่บวกยังไม่ทำคูณยังไม่ทำมาสองเปียะหนึ่งสอง ไหนอีก นี่ก็ไม่ทันตั้งแต่ลบคูณหารแล้วทำไมไม่บอกหนึ่งสองสามเปียะ นี่กี่เปียะคะสามเปียะหนึ่งสองสามเปียะ ไหนอีก ไม่ทันไม่ทัน อ่าใช้คูณเปียะเดียวนี่สามเปียะหนึ่งสองสามเปียะฝั่งนู้นมีไหมครับ ไม่ทัน ไม่ทันทำไมต้องมาบอกตอนนี้เมื่อกี้ถามไม่บอก ไหนอีกเร็วเร็ว เร็ว ทางนู้นอีกเดี๋ยวจะเริ่มใหม่แล้ว ไม่รู้เป็นอะไรเอาใหม่ ทีนี้ใหญ่อีกนะ เมื่อกี้ให้กินขนมเปี๊ยะเดี๋ยวต่อไปจะให้กินขนมจีบ ลบลบให้หมดเลยลบหน้ากระดาษนะคะลบเอาใหม่ ลบยัง ลบยังเวลาลบอย่าลบทีละตัวนะลูกไปคลิกทางด้านบนสุดเนี่ยแล้วก็กดลบ ลบยังจ๊ะ ลบได้ยังจ๊ะ ถามไม่ตอบอีกแล้ว ไอคนที่ไม่ทันนะถามแล้วก็ไม่ตอบเพราะถ้านักเรียนตอบนะคะครูจะได้หยุดแล้วก็ไปหาเธอปอกกันเลยถ้าเกิดพอเธอปล่อยให้มันเนิ่นนานเนิ่นนานไปเนี่ยมันก็จะงงพองงเสร็จไม่ทันไม่ทันปุ๊บมันก็ไม่อยากเรียนนะ อ่ะ เอาใหม่ ตอนนี้จะเอาตัวเลขไม่เยอะแล้วเดี๋ยวนักเรียนจะงงนะคะเอาแถวเดียวก่อนก็ได้โอแถวเดียวไม่ได้ต้องสองแถว R B B สอง สามสิบห้า แล้วก็สี่สิบนะคะ บี สอง บี สาม นะคะสามห้า สี่สิบเสร็จ ไหมจ๊ะ เสร็จไหมคะ ไอคนที่ได้นะก็จะตอบตอบไอคนที่ไม่ได้นะก็ไม่ตอบไม่ตอบ เจ็ดสิบห้าใน C สอง แปดสิบห้าใน C สาม D dog อ้าวแล้ว A ไปไหนอะ หา A หรือไม่ A เลยเลย เมื่อกี้ได้ B กับ C ไปใช่ไหมคะ ใช่ปะหรือใส่ A ไป สามสิบห้านักเรียนอยู่ในช่องไหนคะ B นะ B สองงั้นตอนนี้ทุกคนก็ว่าง A ไว้ใช่ไหม อ่างั้นมาใส่ A ก่อน A สองใส่สิบ A สามใส่สิบห้า อ่ะแค่นี้ก่อน ใน D dog หนึ่งนะคะให้เขียนว่าบวก E ให้เขียนว่าลบ F ให้เขียนว่าคูณ G ให้เขียนว่าหาร เสร็จยัง ใครยังไม่เสร็จตรงนี้ยกมือเลยค่ะ ไม่มีเอามีอีกหนึ่งอ่ะเร็วค่ะลูกมีสองแล้ว นักเรียนเขียนตัวย่อไว้ก็ได้ลูกบอใบไม้ลอลิงคอควายหอหีบก็ได้ค่ะถ้าเกิดพิมพ์ไม่ทันเพื่อนนะนะ เอาให้เข้าใจเข้าใจว่าบวกหรือลบคูณหารนะเสร็จไหมจ๊ะ เสร็จยังคะ ใครไม่เสร็จยกมือขึ้น เร็วดิ พอพิมพ์ไปแล้วมันเป็นพันนี้มันเป็นพันไหนอะลูกเอ้ย
นี่ครับ
อืม ก็ไปคลิกโดนเปอร์เซ็นต์ไว้ใช่ไหมคะปึ๊บเอาเสร็จ มีใครยังไม่เสร็จอีก มีไหม ใครยังไม่เสร็จอีกมีไหมคะไม่มีอ่ะครูบวกนะคะบวกเอา A บวกกับ B ก็เท่ากับ ไปคลิกที่เซลล์ A บวกกับเซลล์ B กด Enter อีกข้อหนึ่งค่ะจะใช้คัดลอกแบบไหนก็ได้จ้ะ ชอบคัดลอกแบบไหนก็ลอกมาเลยนะลูกนะใส่สีก่อน ครูก็ลากลงมาเลยเพราะมันติดกันเป็นห้าสิบห้าใช่ไหมต่อไป ลบบวกเสร็จไหมคะ ใครไม่เสร็จยกมือขึ้น ไม่มีไม่มีอีกแล้ว ลบ เอา C C C cat แมว ลบกับ B boy เท่ากับ C ลบกับ D เฮ้ย C ลบกับ B สี่สิบปะ สี่สิบเอาคัดลอกลงมา จ้า ต่อไปเสร็จไหมคะ ถ้าได้ข้อหนึ่งปุ๊บพอคัดลอกมันง่ายเลยใช่ไหม ใช่คูณ คูณตังโน้นเสร็จไหมจ้าที่เมื่อกี้ได้กินขนมเปี๊ยะไปเสร็จไหมลูกเสร็จเนาะโอเก่งค่ะคูณ เอา C คูณกับ A C คูณกับ A เจ็ดร้อยห้าสิบคัดลอกลงมา เปลี่ยนวิธีคัดลอกมั่งก็ได้นะ อุ้ยทำไมเป็นแบบนี้ C คูณกับ A ลูก C คูณกับ A C คูณกับ A ได้เจ็ดร้อยห้าสิบ เกิดเครื่องหมายแบบนี้เกิดขึ้นชับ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 สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแก้ไขยังไง แก้ไขยังไงมีใครเกิดขึ้นแบบนี้มีไหม มีไม่มี มีใครเกิดแบบนี้มั้งไหม ไม่มีไม่มีเลยเหรอ วิธีการแก้ไขแบบนี้คือ ลากเซลล์ออกไป ลากมันออกไป แค่นี้เองได้ร้อยหนึ่งเออโทษนะคะหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าต่อไปหาร ไม่ทันตรงไหนครับ เจ็ดร้อยห้าสิบมาจากใดเจ็ดร้อยห้าสิบเท่ากับ ซี สอง คูณ เอ สอง ซี สอง คูณ เอ สอง พันสองร้อยเจ็ดสิบห้าหนูได้เจ็ดร้อยห้าสิบยังครับ ได้เจ็ดร้อยห้าสิบยังได้แล้วคัดลอกสูตรลงมาเลยค่ะ คัดลอกสูตรลงมาคัดลอกก็คือกดที่เซลล์ เจ็ดร้อยห้าสิบ กดเซลล์เจ็ดร้อยห้าสิบครูลบก่อนนะลบ กดเซลล์เจ็ดร้อยห้าสิบคลิกเมาส์ขวาเลือกคัดลอก มาวาง คลิกเมาส์ขวาเลือกวาง แนะนำวิธีที่ยากนะครูเนี่ย ถ้าคลิกลากลงมาเลยก็ได้ใช่ไหม <laughs> เสร็จไหมจ๊ะ เจ็ดร้อยห้าสิบมาจากไหนเจ็ดร้อยห้าสิบมาจาก C C สอง คูณกับ A สอง C สอง คูณ A สอง หรือจะใช้ A สอง คูณ C สอง ก็ได้คุณสมบัติการคูณเหมือนกัน ได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมคะผู้ชาย ได้ไหมคะ ต่อไปหาร หาร อะไรหารอะไรได้บ้างเนี่ย หารแล้วนะ หารเอายัง เอาแล้วนะ E หา E ค่ะ E eleven eleven E หารกับ A E E E อ่ะ E E ได้ยังจะบอก E ช่องลบนั่นแหละ E หาร กับ เก่งมากเอากดคัดลอกลงมา เก่งมาก ถามนิดหนึ่งเวลานักเรียนคัดลอก ไม่ทันตรงไหนครับ สี่มาจากไหนสี่มาจาก E E หารกับ A ค่ะลูก E หาร A ทันยัง มีใครยังไม่ทันอีก อ่ะนักเรียนใช้การคัดลอกยังไงคะ คลิกแล้วลาก ใครคลิกแล้วลากยกมือขึ้น ใครคลิกแล้วลากยกมือขึ้น ก็มีปะปายใครกด คลิกเมาส์ขวาเลือกคัดลอกคลิกเมาส์คลิกเมาส์ขวาเลือกวางก็มีใครเลือก คลิกที่เซลล์แล้วก็ไปกดคัดลอกข้างบน ก็มีนะคะนักเรียนพยายามใช้ให้ได้ทุกๆอย่างแต่คนที่คลิกเมาส์แล้วลาก อย่าลืมว่าเซลล์ติดกันใช้วิธีนี้ได้ แต่ถ้าเซลล์ห่างเหิน รู้จักห่างเหินไหม เซลล์ไม่ได้อยู่ติดกันน่ะสมมุติว่าช่อง ช่องคูณเนี่ยเป็นช่องบวกแล้วเนี่ยนักเรียนต้องทำไงคะต้องคลิกเมาส์ขวาแล้ววางหรือกดคัดลอกแล้ววางนะคะ อ่ะวันนี้นักเรียนก็จะได้เรื่องบวกลบคูณหารไป ได้หมด หมดไม่หมดหมด สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้า จะออกเป็นข้อสอบเลยนะคะอย่างเช่น อย่างเช่น อย่างนี้เป็นต้น สมมุติอาจจะมีคำว่าลำดับมา เคยไปซื้อของไหม เคยได้ใบเสร็จไหม อาจจะให้นักเรียนออกเป็นแบบใบเสร็จเลย เอาหมายพูดผิด อันนี้ไม่ต้องพิมพ์นะคะไม่ต้องพิมพ์ สัปดาห์หน้านักเรียนอาจจะต้องพิมพ์แบบนี้เดี๋ยวคุณครูคิดก่อน นี่สัปดาห์หน้า คำนวณยังไม่พอไหน จะต้องมานั่งพิมพ์อีก นะคะ นี่แนวข้อสอบไว้ก่อนนะคะอาจจะเป็นในแบบนี้นะคะจำนวนสมมุติว่ามีห้าแท่ง ห้าแท่งเป็นดินสอ แท่งละห้าบาทจำนวนไม่ให้ ถ้าจำนวนไม่ให้ตรงนี้นักเรียนคิดว่ามันต้องอะไรคูณกับอะไร ใส่แท่งไว้ไม่ได้ถ้าแท่งปุ๊บมันไม่คำนวณห้าครูจะใส่ห้าไว้เฉยๆ จำนวนตรงนี้ นักเรียนคิดว่ามันต้องอะไรคะ เฮ้ดูอยู่หรือเปล่า เร็วเวลาจะหมดแล้ว นะคะข้อสอบจะเป็นแนวนี้ ปากกา ราคาแท่งละสิบบาทซื้อยี่สิบแท่ง อันนี้ไม่ต้องพิมพ์นะคะไม่ต้องพิมพ์ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เนี่ยริมเนี้ยคือช่องนี้ ช่องสีเหลืองนะคะสัปดาห์หน้าครูจะให้นักเรียนใส่ตัวเลขโดยอยากจะรู้ว่าตัวเลขนักเรียนมาจากไหน มาจากไหนคะ ก็คือเอาห้าคูณกับห้า ก็จะได้ช่องนี้ ใช่ไหม จำนวนปากกาซื้อมายี่สิบแท่งแท่งละสิบบาทก็คือต้องเอามาทำไมกันคะ เอามาคูณ สมุดเล่มละสิบห้าบาทซื้อห้าเล่ม อ๋อผิดค่ะครูพูดผิดสมุด ราคาเล่มละห้าบาทซื้อสิบห้าเล่มก็ต้องเอามา คูณกันนะคะคูณกันเสร็จด้านล่างตรงนี้อาจจะให้เป็นผลบวกผลบวกก็คือต้องเอาสีเหลืองทั้งหมดมาบวกกันให้ได้ตรงนี้นะคะอันนี้คือแนวแนวนะคะแต่ไม่ใช่ว่าทำอย่างนี้เสร็จแล้วเสร็จเลยนะคะอาจจะมีอีกหลายอย่างนะคะเพราะว่านักเรียนนั้นอยู่ป ห้า แล้วแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการบวกลบคูณหารมาทุกอย่างแล้วแต่เมื่อสักครู่นี้จะเป็นในเรื่องของการคูณแล้วก็บวกเท่านั้นเองนะคะ มาดูกันนะคะว่าข้อสอบในสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงคะเตรียมตัวมาให้พร้อมนะคะอย่าขาดเรียนนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะสวัสดีค่ะ